บ่แห้งปานนั้น
ยาหมู่นี้สิเข้าซึมเข้าไปเลย คนสักยาเลย
จุ่มยา จุ่มยา
ตอนนี้เจ็บไหมครับ สบายเลยไหม ไม่ระบม
ขับรถไป
ไม่ตึ๊บๆ เหมือนเมื่อก่อน นิดเดียว
เจ็บป่ะ
เก่งมาก
ไม่เจ็บ
ขนาดน้ำร้อนยังฮ้อน เพิ่นยังบ่ฮ้อนเลย ส่ำนี้เพิ่นสิเจ็บมาจั่งใด
มึนหัวปวด
หัวเราะชอบใจเรา พอ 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 หายใจยาวๆ พูดเลย เอ้า จริงๆ พรุ่งนี้กลับดีกว่า ขอให้เขามารับดีกว่า เอาเยี่ยวหัวมา
หน้าแดง
หน้าแดงเลยใช่ไหม
แดง
อ่ะ ยกขาดู ยกดู เป็นไง เบาขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
เบา
เออ เอายกข้างนี้ดู ข้างไหนหนักกว่า
ข้างนี้ ข้างนี้บ่หนัก
ฮะ
ข้างนี้บ่หนัก
บ่หนัก แล้วข้างไหนเบากว่า
นี่หนัก
เออ ข้างนู้นเบากว่า เห็นไหม เมื่อก่อนข้างนู้นหนักกว่า เออ ทำข้างนี้เหมือนกัน
ทางปีนหนักกว่า
นี่ต้องทำแบบนี้
ทางนี้บ่หนัก ทางนี้บ่เป็น
เหมือนกัน บ่เป็น มันตึงเหมือนกัน
เอ้ย
เออ เอาเหยียดให้ตรง วางลง ไหล่ผม วางไป วางให้ตรง วางเข่าให้ตรง อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ไม่เบา ไม่เบา
โอ้ย เจ็บตรงไหน เจ็บตรงนี้ เจ็บใต้ส้น เจ็บตรงไหน เจ็บในน่อง
เออ
เออ เดี๋ยวแต่นี้มันก็เบาเอง ทุกคนแหละ โรคนี้แบบนี้ทุกคน ลงทุกคนแหละ แต่สักพักมันก็ดี เราไปพรุ่งนี้นะ พักเลย พอแล้ว มันเจ็บมาก รอยเจ็บมาตั้งนานแล้ว
เออ
ค่ะ ปกติก็ยกหัวไหล่ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
โอ้ย ตาย ตาย
แล้วกด
ไป เออ ไปเลย กด กระดูกมัน
เอามือขวาซอยนำ เอามือขวาซอยนำ
กระดูกมันเขียนออกจาก
ใช่เนี่ย เออ นั่นแหละ มันบริหารไปนั่น
กระดากรถเจ้าว่ามันต่ำมันสูง ท้ายรถสูงขึ้น
แอวผมก็แต่ที่ถ้าเป็นเด็กน้อย 7-8 ปี 9 ปี กับปิ๊บเนี่ย กับปิ๊บเฮา ก็ไม่เนาะ เมื่อบ้านนี่เป็นบ่ได้
มือขวาซอยกัน
อันนี้มาเป็นแตงอ่อน
ไปหดยานะ มันบ่มี
มือขวา มือขวา
กับปิ๊บตักน้ำ
ซอยกัน
ยกขึ้นมาแอวดังปัดคือกันเหรอ โอ้ย
ติดอีก ติดอีกอันนึง
ใช้ถือบ่ล่ะ ถือบ่ แน่ใจบ่
แพงไว้ หวงไว้ บ่จับบ่บายซอยกัน จักว่าสิหวงไว้เฮ็ดหยัง
มันขี้คร้านเลย มันบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว มันเฮ็ดมาคักแล้ว
ลางเทื่อข้อยก็ด่าเอาตั๊ว แพงไว้เฮ็ดหยัง แขนข้างขวาก็
คันแม่นมีแฮงคือเก่า
ว่าให้ตบปาก ตบปากเลยนะ ตบปากผู้ใดเนาะ
ฮะ
ตบ ว่าให้ตบปากผู้ใด เอาตบเบิ่ง ก็เลยว่าตบเอาข้างขวาเด้อ ตบ โอ้ ตบปากข่อยนี่แหละ ตบเบิ่ง ตบขาเอาข้างขวาเด้อ ตบ เอาข้างซ้ายตบ
ยิ้มเบิ่ง
บ่ ตบอะไรก็บ่ ว่าดีกับเมีย ชั่วกับเมียเนี่ยนะ
กางแขนนำ ระวังรถ
เขาชื่อแซ่บใส่แล้วก็คนดี เขาชื่ออะไร
นั่น นั่น
เล็กปวดเลย
มันเผ็ดบ่ กินไข่ก็ได้ถ้ามันเผ็ด
เผ็ดแฮงบ่
โอ้ แม่ค่ะ เขาซิมเขายังอันนี้ เผ็ด
เอาไข่ใส่
ทั้งสอง
ไข่ใส่น้ำมันจะดี เอาปลาทูบ่ ฮะ
กดซอยกัน เขาคือบ่เอาช้อนได้ฝั่งซ้าย เขาก็เอาช้อนได้ฝั่งขวา เจ้าของกินส้อมไป
เอาช้อนตัวนี้ไว้ฝั่งขวา เอาตัวนั้นไว้ฝั่งซ้าย เอาช้อนอันนี้ใส่ มันจะแทงปาก ไปเอาแม่เวียน ที่เพียงปาก
มันไม่แพงเลย
โอ้ย สี
แหวกอีกข้างหนึ่งด้วย ข้างขวา ข้างขวา ข้างขวา
<laughs>
แหวกข้างขวา เอาหน้าข้างขวานะ
ซ้าย ขวา ซ้าย ไป
มันมาสัมผัสเลย
มันได้กัน มันได้กันนี่
ได้กันนี่
อ๋อ มันได้ตรงนี้ แต่นี่เขาก็ยิ้มแล้วแหละ จะเดินได้นะ
มันคือได้ซ้ำนี่ ฮะ
เดี๋ยวมันก็ค่อย
ขยายข้างใน ขยายออกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
ลองยกมือข้างขวาเบิ่ง ข้างขวา
ข้างขวา ข้างขวา
เออ เออ
ยืดเหยียดไป
เฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่
เหยียดไป เออ
เออ นั่น
เป็นจั่งใด เซาปวดบ่
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.